สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูเหล็กดัดสีดำด้านลายโมเดิร์นค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณที่ลูกค้าต่อเติมเพิ่มด้านหลังบ้าน ลูกค้าซื้อเครื่องซักผ้ามาใหม่ค่ะ ดังนั้นบริเวณนี้ลูกค้าอยากเพิ่มงานเหล็กดัดที่เป็นลายโมเดิร์นโปร่งๆแล้วมีอุปกรณ์ล็อกได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านสิริธรนะคะ อยู่ถนนลำลูกกาคลองสองเรานี่เองค่ะ การใช้งานประตูเหล็กดัดจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากลูกค้าอยากได้งานเหล็กดัดลายโมเดิร์นนะคะ มีช่องแสงด้านบนนะคะ อยากให้งานสวยเหมือนกัน แล้วเลื่อนได้มีอุปกรณ์ล็อกนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีมือจับให้เหมือนในรูปเลยนอกใน จะมีหูช้างให้นะคะ เหมือนในรูปเลยนอกใน ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมล็อกตรงนี้ แข็งแรงแน่น ๆ ได้เลยค่ะ มีกุญแจคอมาให้นะคะ ล็อกได้ มีให้ทั้งหมด สาม ดอก การใช้งานเลื่อนไปแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดไปแบบนี้นะคะ ล็อกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัดกันโจรกันขโมย สวยๆแบบนี้ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนลายโมเดิร์นสีดำด้านไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ